กลับมาพบกับ The Choice Thailand
เลือกได้ให้เดทค่ะ
ตอนนี้เราได้คู่เดทไปสองคู่แล้วคือคู่ของ
เป็นคู่
พี่ดาวแล้วก็คุณกระต่าย
พี่ดาวคุณกระต่ายคุณกระต่ายก็ได้แฮร์รี่พอตเตอร์ไปแล้ว
ดูสังเกตสังเกต
ทำไมอ่ะ
จับไม่ปล่อยเลยเนี่ย
เออเอางี้ดีกว่ามัน
หนูอย่าเล่นนะลูกพี่เอาจริงๆนะคะ
ผมก็จริงจังนะครับ
เออก็ดีถ้าถ้าถ้าได้กันจริงๆก็ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่า
ครับผมเป็นเรื่องที่น่ายินดี
น่ายินดีด้วยเอางี้ดีกว่าขอเชิญคุณบูมทีมคุณอลิสค่ะ
ครับ นะฮะ
คุณบูมคะ
ครับ
ถ้าสมมุติว่าคุณเนี่ยสามารถที่จะแลกเปลี่ยนอวัยวะในร่างกายของคุณกับคุณอลิสได้หนึ่งอย่าง คุณจะเลือกแลกอวัยวะชิ้นไหนเพราะอะไรเชิญค่ะ
ดวงตาครับ
ดวงตา
เพราะว่าดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจครับ
อืม คุณบูมขอโทษนะคะ
แพ้ท้องเหรอครับ
อ๋อไม่ได้ท้องค่ะผัวยังไม่มีค่ะ แค่นี้เนาะ
ครับแค่นี้ครับสั้นๆแต่ได้ใจความ
โอเคขอบคุณคุณบูมค่ะเชิญค่ะ ต่อไปคุณเพียวเชิญค่ะ นี่ก็ของดี คุณเพียว
ครับผม
คุณเลือกที่จะแลกอวัยวะชิ้นไหน เพราะอะไรเชิญค่ะ
ครับถ้า ถ้าผมสามารถแลกอวัยวะอย่างหนึ่งกับพี่อลิสได้ผมจะแลกหัวใจกับพี่อลิสครับ
โอ้
โอ้โห
โอ้
อันนี้เป็นไง
ย
อันนี้เป็นไงกระอักกระอักกว่าเดิมไหม
อันนี้เหรอโอ้ยหนักตั้งกู้
ถ้าถามว่าเพราะอะไรผมจะบอกเลยว่าถ้าเราแลกหัวใจกันแล้วเราจะได้ดูแลหัวใจซึ่งกันและกันนะครับ
เอ
โอ้โห
อ มีไหม
ตาย
ไม่มีแล้วเอาแค่นี้พอ
ตาย
ไม่คิดเลยนะว่าหนุ่มวิศวะก็เลี่ยนได้เหมือนกันอ้าวปรบมือให้คุณเพียวเชิญค่ะ
ครับผม โอ้โห
คือเลือกไม่ถูกเลยอ่ะสิบวินาทีพร้อมไหมคะ
ก็ได้ค่ะ
ก็ได้นะอ่ะเริ่มค่ะ เชิญค่ะ อีกคนนึงก็หัวใจอะไรอย่างเงี้ย
เที่ยวแล้วกันค่ะ
อ่ะคุณเพียวขอบคุณคุณบูมด้วยนะคะขอบคุณค่ะเชิญค่ะ
ขอบคุณคุณครับ เชิญครับ
โอเคบูมค่ะ Mister Global นะคะ มีดีกรีขนาดนี้แต่พูดถึง Mister Global คืออะไร
เป็นเวทีประกวดนายแบบระดับโลกครับ ก็คือบูมเมโทรแทงของประเทศไทย
ไม่ธรรมดา ฝากอะไรถึงพี่อลิสเลยค่ะ ที่เขาไม่เลือกคุณค่ะ
ขนาดดวงตาผมยังให้พี่อลิสได้เลย แต่ตอนเนี้ย ผมตาสว่างแล้วครับพี่อลิส ผมจะไปหาคนที่ใช่สำหรับผมครับ
ต่อไปทีมคุณเจเน็ตเขียวครับขอเชิญคุณวีครับ
โอ้ย
เมื่อกี้ลูบไปที่ไหนฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
หัวใจครับผม
หัวใจ
อ๋อหัวใจ
หัวใจครับผม
หัวใจก็เนี่ยชักความรักออกม
โอเค
ครับผม
า
เอาละใช้ใจคุณตอบนะครับ
ครับ
พี่เขียวเขาถามว่าอยากให้คุณประดิษฐ์สิ่งของชิ้นหนึ่งขึ้นมาเพื่อแทนความรักระหว่างเราโดยสิ่งของชิ้นนั้นจะต้องมีขนาดใหญ่ยักษ์
อืม
คุณจะเลือกประดิษฐ์อะไรครับ
จริงๆแล้วผมไม่รู้คำว่าใหญ่ยักษ์คือต้องยักษ์ขนาดไหนนะครับแต่ว่าผมทำด้วยใจแล้วกันผมอยากประดิษฐ์เตียงนอนพร้อมกับหมอนข้างใบหนึ่งเพราะว่ารู้ไหมครับเพราะว่า
ครับ
อะไรครับ
ผมเชื่อว่าเวลาคุณเหน็ดเหนื่อยเวลาคุณท้อแท้คุณอยากมีความสุขคุณอยากพักผ่อนเวลาคุณพักผ่อนคุณจะได้นึกถึงเสมอว่าผมเปรียบเสมือน หมอนข้างและก็เตียงนอนผมจะอยู่เคียงข้างคุณตลอดไปไม่ว่าคุณจะทุกข์หรือสุขผมก็จะอยู่กับคุณตลอดไปครับผม
เออ
ขอบคุณคุณวีครับ
เชิญเชิญเชิญอ่ะไปไปยืนตรงนู้นไปตรงนู้นอ่ะ
คนนี้ประกาศช้าๆนะเดี๋ยวเขาตกใจ
ครับผม ได้ฮะ
เอาไม่เรียกเลยดีกว่า
ขอเชิญคุณพีทครับ
<laughs> เอ้ยเดี๋ยวล้มนะลูก
อ๋อคันคัน
มีแรงไหม
นี่
คันครับคัน
อ่า
<laughs>
เขาหล่อนะไม่ใช่ไม่
สายฮาจริง
คุณพีท
หล่อคุณหล่อนะ
หล่อลงเบื้อย
หล่อลงเบื้อยเลื่อยลงบ่อถูกแค่
เลื้อย เลื้อยลงบ่อ
แฮ่
พีท
ครับ
ผมบอกว่าคุณเจอคู่แข่งที่หินมาก
เออ
คุณจะเลือกประดิษฐ์อะไร
ผมจะเอากระดาษสีแดงครับแล้วมาตัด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 แล้วก็ตัดตัดตัดแล้วก็ตัดตัดตัด
พอแล้ว
ครับ
โอเคแล้วเอามาต่อกันเป็นหัวใจชิ้นใหญ่ๆเลยครับแล้วก็เอาผ้าฉากสีขาว
เออ
ไม่
ไม่มี
มโนครับมโน
เอามโนมโน
อ่าฉากสีขาวแล้วเอากระดาษมาแปะไว้ตรงกลางแล้วก็ปล่อยลงมาจากตึกอ่า
อ๋อ เอ อ
แล้วเขียนตรงนั้น
อืม
พี่เจเน็ตเขียว
เออ
ถึงมันจะเป็นความคิดจากเด็กแปลกๆคนหนึ่งแต่พี่ทำด้วยใจครับ
เออ
โอ้ เอาละเอาละ
เอ
ขอบคุณคุณพีทครับ
อขอบคุณค่ะนาง
กระดานเท้าแปะแปะแปะ
นางนาง ดี ไอวายนะนางก็มีการประดับประดิษฐ์ตกแต่งอะไร
เออ
แปะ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 
ของนาง เฮ้ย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 
เอ้ยเอ้ย จะทำอะไรกัน
จะต้องรีบเลือกนะถ้า
เออน่า
น่ารัก
ไม่เลือกเดี๋ยวทีม
รักอ่ะ
แบบเด็กๆ
คุณได้กันเองแล้วนะคุณเจเน็ตเขียว ต้องรีบเลือกนะสิบวินาทีเริ่มค่ะ
ไปครับ
เชิญค่ะ
ใจเย็นใจปล่อยลงปล่อยลง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยมันลื่นอ่ะ
เออ อยู่ใกล้ๆยังไม่เคยคว้ามับเลยอ่ะ ป้าไปคว้ามับไปเสื้อส้มมั่งดิ
เนี่ย ดูดิดูดิอ่ะเดี๋ยวขอขอแทรกกลางนะคะ
เดทในฝันของคุณ
คนไหนดี
คนไหนดี
ไปกินหอยก่อนนะเออ
จะไปหินยินหอยเลือกคุณ คุณวี
คุณวีครับขอบคุณคุณพีทครับ
พี่ขอบคุณมาก
เฮ้ย
เชิญทางนี้
มาถึงคนต่อไปของเรากันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ เฮ้ย
สวัสดีครับ
คุณเป็นอะไร
ไม่ได้เป็นไรครับ
ทำไมขึ้นไปได้ขนาดนั้นน่ะ
เก่งพี่อ่า
โอ้โห อยู่ทีมใครแล้วเนี่ย
อยู่ทีมพี่เจเน็ต เขียวครับ
เอาแล้วเขาไปเลือกใครอะอีกคน
เลือกพี่วีครับโอ้โห
พี่วีเป็นใคร
หล่อล่ำในแบบเลย
โอ้พี่เจนเนี่ยคิวเขาก็เลือกถูกเนาะเขาก็ปกติอะเนาะฝากไว้กันทั้งนั้นอะ
ครับ พี่เจเน็ต เขียวครับพี่ทั้งส่ายทั้งล่อนทั้งย่อทำหมดทุกอย่างพี่ก็ไม่เลือกผมใช่สิ ผมไม่มีซิกแพคนี่ก็ต้องแพ้อยู่แล้วพี่ก็คงร่อนได้หรอก
เอาล่ะ
เอาล่ะ
ตอนนี้ทั้งสี่คู่ก็เป็นเดทในฝันไม่รู้ว่าทั้งสี่หนุ่มเนี่ยเป็นเดทในฝันของสาวๆหรือว่าสาวๆ
ครับผม
ก็ดูเหมาะกันดี ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะคะที่คุณจะสามารถมาเป็นหนุ่มที่จะมา present ตัวเองหรือว่าสาวๆที่จะมา present ตัวเองได้และสามารถที่จะไปเดทกับดาราที่เป็นคนที่เราชอบได้
ครับ ถูกต้องครับ
สมัครกันเข้ามาเยอะๆนะคะวันนี้หมดเวลาลงแล้วเจอกันสัปดาห์หน้ากับรายการ
The Choice Thailand
เลือกได้ให้เดทขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จบลงไปแล้วสำหรับการเลือกคู่เดทของทั้งสี่สาว ซึ่งคุณดาวเลือกเดทกับคุณทอย คุณกระต่ายเลือกเดทกับคุณก๊อกเลี้ยง คุณอลิสเลือกเดทกับคุณเพียว และคุณเจเน็ต เขียวเลือกเดทกับคุณวี บรรยากาศเดทของทั้งสี่คู่จะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันครับ มาเริ่มที่คู่เดทคู่นี้กันเลย กับคุณดาวมยุรี กับนายแบบหุ่น sexy น้องทอย ซึ่งวันนี้น้องทอยคนดีก็ทำหน้าที่คอยดูแลคู่เดทรุ่นพี่ได้ดีจนน่าอิจฉา ทั้งป้อนเค้กเช็ดปากแถมแอบมองตา ตบท้ายด้วยเซลฟี่แบบหน้าแนบหน้า ไม่รู้ว่าจบงานนี้จะมีแอบไปต่ออีกสักกี่ที่ ถ้าคนไหนตาดี เจอคู่นี้กำลังสวีท happy ช่วยบอกกันทีนะครับ มาที่คู่เดทของสาว big size อย่างน้องกระต่ายอาร์สยาม ควงคู่ก๊อกเลี้ยงว่าที่นายแพทย์หนุ่มตีโปงลาง ที่สร้างความประทับใจโอบอุ้มดอกไม้ช่อใหญ่มาคุกเข่าตรงหน้า งานนี้ดูท่าน้องกระต่ายจะกลายเป็นคนไข้เคส วี ไอ พี คงต้องใช้ดนตรีของแพทย์หนุ่มคนนี้ ไปบำบัดหัวใจให้ชุ่มชื่นสักทีคงดีแน่นอน มาที่คู่เดทสุดน่ารักอย่างหนุ่มเพียวกับสาวอลิส ที่ชวนกันมากิ๊กกักช่างหวานแหวว ดูจากแววคู่นี้ก็น่าลุ้น แถมหนุ่มเพียวก็ยังแอบซุ่มทำเซอร์ไพรส์ก็เล่นหอบเอาตุ๊กตามาเอาใจแล้วอย่างนี้ ใครจะทนไหวกันละเนี่ย ก็หนุ่มหน้าใสเอาใจเก่งดูแลดีสักขนาดนี้ สาวอลิสต้องเตรียมใจให้ดี เพราะอาจหลงรักหนุ่มวิศวะคนนี้โดยไม่รู้ตัว ส่วนคู่รักต่างวัยหนุ่ม sexy อย่างคุณวี กับสาวคารมดีอย่างสาวเจเน็ต เขียว คู่นี้ก็เด็ดไม่แพ้คู่ไหน ถึงความหวานจะไม่สู้ใคร แต่ความเอาอกเอาใจแม่คู่นี้ไม่ยอมใคร หนุ่มวีก็จัดหนัก แถมไม่มีพักให้สาวเจเน็ตได้ทำใจ สงสัยหนุ่มวีจะหลงรักสาวใหญ่ อยู่ใกล้ๆแล้วสบายใจ ก็สาวเจเน็ตเล่นหยอดมุกใส่ หนุ่มคนไหนก็ต้องแพ้ใจให้ทุกรายแน่นอนละครับ
H group. Have a good dream.